จิ้งจอกเฒ่า 3 กันยายน 2568 เรียนรู้จิ้งจอกเฒ่า เมื่อเลือกหลักสูตร ประชาธิปไตย ก็ต้องเรียนรู้ อดทน เจ็บปวด มิควรเรียก อำนาจนอกระบบ มีแทรกแซง ประชาชน ก็ต้องจดจำ เส้นทางประชาธิปไตยแบบไทย หนทางอีกยาวกิโลลิตร ดังหลักสูตรหุ้น สายเทา สายดำ ยังคงหลอกกันไปมา สายใคร สายมัน ต่อไปอยู่สายไหน ฝั่งใดก็ขายก่อน กำไรก่อน เอาตัวรอดก่อน ดีสุด GCAP ตัวปลิว ราคาหุ้น GCAP วานนี้เดินตัวปลิว จิ้งจอกเฒ่า เห็นแล้ว นอนหลับฝันดี บนเกาะเต่า ธุรกิจ Lending Business ธุรกิจ Non-Lending Business Home พอตเทอรี่ พยายามตีปีก Home พอตเทอรี่ หรือ HPT เกมหุ้นมีอาการขยับ พยายามตีปีก เรียกแขก วันนี้ใครจะตาม ก็ดูกระแสลม แอนด์ สายฝน ฝนตก ตัวเปียก โปรดติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ HOONINSIDE.com